ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้งให้ฉันได้ใช้
คิมเหรอ เข้ามาสิ
ยุ่งอยู่เหรอคุณ
ก็นิดหน่อย มีอะไรหรือเปล่า
นี่มันก็เที่ยงเกือบจะบ่ายแล้วนะคุณ คุณควรจะกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาทำงานนะ ทำงานหนักแบบเนี้ย ไม่กินข้าว เดี๋ยวก็ป่วยเอาหรอก ทำอะไรเนี่ยคุณ เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นเข้าหมดหรอก
แค่อยากกอดเติมพลัง คืนนี้ฉันต้องทำงานอีกเยอะ
คืนนี้คุณจะออกไปทำงานข้างนอกเหรอ
ที่ผับ
งั้นผมขอไปด้วยดิ
ไม่ได้ มันอันตราย
ขนาดคุณไปด้วยเนี่ยนะ ทำไมคุณไม่จับผมขังไว้ในนี้เลยล่ะ ไปไหนก็ไปไม่ได้ ขนาดที่ทำงานคุณยังไปไม่ได้เลย
โอเค ไปก็ได้ แต่จะมาบ่นเบื่อไม่ได้นะ ฉันคงไม่ได้ตัวติดนายตลอด
งั้นไหนๆก็ไหนๆละ ผมมีเรื่องจะขอคุณเรื่องนึง ไว้กินข้าวเสร็จเนี่ย เราค่อยไปทำกันก็ได้นะ
น้ำค่ะ
อ้าวคุณ ตัวไหนชื่อคีโม ตัวไหนชื่อวิปครีมอะคุณ
วิปครีมจะเชื่องหน่อย นายลองทายดูสิ ว่าตัวไหน
อืม วิปครีมเหรอ ตัวนี้ป่ะคุณ ผมเห็นมันนอนน่ารักดีอะ ดูเชื่องด้วย
ใช่ ตัวนี้แหละ นายชอบเสือหรือเปล่า
ชอบครับ
ถ้านายชอบเนี่ย นายก็ต้องมาหามันบ่อยๆจนกว่ามันจะเชื่อง ถ้าฉันไม่ว่างเนี่ย นายให้คมพามาก็ได้ แล้วถ้าตอนนั้นมันเชื่องแล้วเนี่ย นายกับฉันค่อยมาให้อาหารมันด้วยกัน โอเคไหม
ก็ดีนะคุณ ว่าแต่ไอตัวที่ชื่อคีโมเนี่ย คุณว่ามันจะยอมให้ผมจับไหม
คีโมจะไม่ค่อยเชื่องและก็ดุหน่อย ต้องใช้เวลา
อ๋อ แต่ตอนเนี้ยผมอยากลองไปกอดเจ้าวิปครีมมันจัง
ก็เอาสิ ถ้านายสนิทกับมันเมื่อไหร่เนี่ย นายก็กอดมันได้
กอดได้จริงเหรอคุณ เดี๋ยวคุณลองไปกอดให้ผมดูหน่อย
ได้สิ นี่ไง
เดี๋ยวก่อนคุณผมไม่ใช่เสือ นู่นไปนู่นเลยนั่นวิปครีมอยู่ตรงนู้นนู่น ไปคุณ
รู้
ไปก็ได้
ว่าเธอจะเชื่อหรือเปล่า
ไปได้แล้วไป
ฉันเพิ่งเข้าใจความรักเมื่อวันที่พบเธอ แค่ครั้งรักที่สบตาใกล้เพียงลมหายใจ เธอคือคนคนนั้นที่ฉันตามหา ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้ง ให้ฉันได้ใช้หัวใจดูสักครั้ง
สักวันหนึ่งเนี่ย ผมจะต้องกอดไอ้สองตัวนี้ให้ได้เลย
ได้ดูแลเธอไม่ว่าเจอเรื่องร้ายอะไร ฉันจะยืนข้างเธอเสมอ อยากให้เธอเสียใจ
เสร็จแล้วครับยาย เอ้า พี่คม
พี่เพิ่งสวนกับป้านีเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อ ครับ เอ่อ แล้วนี่พี่ต้องการอะไรหรือเปล่า กินข้าวมาหรือยังครับ
อืม ยังเลยอะเหลืออะไรบ้างอะ
อืม งั้นเป็น ไข่เจียวดีไหมครับ เดี๋ยวผมทอดให้ใหม่เลย
งั้น ไม่เป็นไรอะ
งั้นรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่เกินสิบนาที นะ นะครับ ไป
ขอบคุณนะ
ขอบคุณทำไมครับ พี่ดูแลผมเยอะกว่านี้อีก แล้วนี่พี่ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
พักแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปข้างนอกต่อ
ไปกับพวกพี่ลบเหรอครับ
อืม
เหนื่อยไหมครับ
พี่ชินแล้วอ่ะ
คุณกมลก็ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อย่างนี้ก็แปลว่าไปกันทุกคนเลยใช่ไหม
อืม คุณคิมก็ไปด้วยนะ
ฮะ พี่คิมก็ด้วยเหรอครับ
ใบบุญมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าครับ ผมขอโทษครับ พี่คมคงไม่อยากมานั่งตอบคำถามผมอะ งั้นผมไปก่อนนะครับ
คือ พี่ไม่ได้ไม่อยากตอบคำถามอะไร นั่งด้วยกันก่อนได้ไหม
ได้สิครับ ผมมีคำถามจะถามพี่คมอะครับ พี่คมชอบกินอาหารเผ็ดๆไหม หรือว่าชอบหวานๆมากกว่า
ก็กินได้หมดนะ
อ๋อ ครับ อร่อยไหมครับ
ก็อร่อยดี
ไว้ผมจะทำให้พี่กินอีกนะ
ได้ดิ
คม มานั่งด้วยกันสิ นี่ของนายนะคม อ่ะ นี่ของคุณกมล นี่ของฉัน ดื่มสิคม เจ้านายนายไม่ว่าหรอกดื่มเลย
คงมันไม่ดื่มเวลางาน
ทำไมล่ะคุณ
ผมมีหน้าที่ดูแลปกป้องนายครับ
แต่นิดเดียวเองไม่ได้เหรอ
ความปลอดภัยของนายกับคุณคิมต้องมาเป็นที่หนึ่งครับ
อืม แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ทำไมพวกนายต้องคอยเปิดประตูรถตลอดเลย เอ๊ะ ไม่สิ จริงๆแล้วพวกนายเปิดทุกอย่างเลย เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับความปลอดภัยตรงไหนหรอ
พวกผมแค่อยากทำให้นายคุณคิมเฉยๆครับ
นี่คุณสั่งเขาหรือเปล่าคุณกมล ถ้าอย่างนั้นน่ะ พวกนายไม่ต้องทำให้ฉันก็ได้นะทำให้แค่เจ้านายนายก็พอละ
คงจะไม่ได้ครับ
งั้นก็แล้วแต่นายแล้วกัน โห คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะคุณ ห้องนี้นี่ดีจังนะ มองเห็นทุกมุมของร้านเลยอ่ะ
ฉันตั้งใจทำแบบนั้นเอง
คุณมีอะไรก็ไปทำเถอะเดี๋ยวผมคอยอยู่ตรงนี้เอง
ได้ ถ้านายอยากได้อะไร มีคนเฝ้าอยู่หน้าห้อง เรียกใช้ได้เลย
เอ้าคุณ ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
อืม ตอนนี้เบื่อหรือเปล่า อยากกลับหรือยัง
ที่จริงเนี่ยผมคิดอะไรออกอย่างหนึ่งนะคุณ ผมว่าร้านคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีระดับ แต่ไฟห้องน้ำตรงนั้นเนี่ยคุณมันดูมัวมัวไปหน่อย แต่เมื่อกี้ผมเห็นผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งเดินออกมาจากห้องน้ำตรงนั้นน่ะ ผมว่าเขาน่าจะไปทำอะไรอย่างว่า แต่ถ้าคุณปรับไฟตรงนั้นให้สว่างหน่อยนะ มันอาจจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ คุณยิ้มอะไร
ก็นายอุตส่าห์คิดเกี่ยวกับธุรกิจของฉัน
ก็ผมก็คิดเฉยๆอ่ะว่างนี่คุณ
จริงๆถ้านายว่างเนี่ย นั่งเฉยๆก็ได้นะ
แหมผมก็
ขอโทษครับ คุณผู้หญิงข้างล่างสั่งดริ้งมาให้ครับ
ของใคร
ของคุณผู้ชายท่านนั้นครับ
อย่าบอกนะว่า นี่คุณ โกรธเรื่องดริงก์เนี้ย
ใช่
ดุจังคุณ อ่ากลับบ้านก็ได้ ผมว่าผมก็เริ่มเมาเมาแล้วก็ง่วงๆแล้วด้วยอ่ะ
ได้
ขี้น้อยใจจัง คุณ หายงอนผมได้แล้ว
ไปอยู่กับเดย์ซะ
พอคิดจะให้มา คุณก็ไปตามตื้อให้ผมมาแต่พอคิดจะให้ไป คุณก็ไล่ผมไปอย่างนี้เหรอ
สักวันหนึ่งที่ว่าคงเป็นวันนี้สินะ กูชอบโมเมนต์ครอบครัวมึงว่ะดูน่ารัก
อิด มึงคิดมากแล้วกูกับคิมอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อหรือเปล่า ฉันเพิ่งเข้าใจความรักเมื่อวันที่พบเธอ แค่ครั้งแรกที่สบตาใกล้เพียงลมหายใจ เธอคือคนคนนั้นที่ฉันตามหา ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้งให้ฉันได้ใช้หัวใจดูสักครั้ง ขอให้ฉันได้ดูแลเธอไม่ว่าเจอเรื่องร้ายอะไร ฉันจะยืนข้างเธอเสมอไม่อยากให้เธอเสียใจ ให้ฉันเป็นคนรักที่เธอคิดถึง และคนสุดท้ายที่เธอต้องการ